ไปถอยครับก็
พอไปต่อยราคาก็เลยวิ่งข้ามมาฝั่งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอให้น้ำเราพี่เลี้ยงทีมงานสั่งไว้เดิน
ใช่ให้เดินชิงดำเลยครับเขาบอกอย่างนี้
เดินแล้วก็ทำมันไม่ใช่ยิงดังอะมันไปสามสิบมันหนึ่งแล้วแต่มันล็อกเขาต่อกันไปเอง
เพราะ น่าจะนะเขาแบบให้มีกำลังใจถ้าบอกว่าสามสิบหนึ่งน่าจะไม่มีแรงครับวิ่งแบบ
เออ ถ้าบอกสามสิบหนึ่งนี่ยอมเลยนะ
ยอม
แล้วก็บอกว่าจริงดำอย่างเดียวนะ
ใช่ครับก็เดิน
เราก็เลย ฮึดฮึดฮึดทำได้ยกห้าเราเหมาเลยนะ
ใช่ครับ หมอทั้งยกแล้ว
โอ้โห ได้อาจีหลายกำปั้นอยู่นะ
ครับผม
อ้าววันนี้ขอบคุณใครบ้างทำสำเร็จแล้ว
ก็ทีมงานเก็บฟูเฟื่องแล้วก็ทีมงานที่ที่บ้านครับที่สนับสนุนครับ
อ่าโอเคยินดีด้วยน้องชายยินดีด้วยครับที่ทีมงานครับทีมงานโอเคครับผมยินดีครับ
พ่อครับผม พ่อครับ
น้องขอนิดนึง เป็นไงบ้างวันนี้ครับชก
เหนื่อยลุ้นอยู่ครับวันนี้
เขาบอกเขาทำไม่ได้อย่างนี้เรามีความคิดเห็นยังไง
ใช่ก็
เรื่องเหนียวเชือกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ไม่มีอะไรก็ทีมงานก็เห็นอยู่ครับก็
ปล่อยตัวยกที่ไอ้ยยกที่สองแล้วปล่อยตัวทีมงานบอกอะไรกับเราครับ
ให้เดินอย่างเดียวเลยครับ
เลยยังไงพอผ่านยกสี่ยกห้าไปแล้วนั้นเราโล่งไหมหรือว่ายังเบียดเบียดอยู่
ก็เบียดเบียดอยู่ครับ
วันนี้ทำสำเร็จเลย
ทำสำเร็จแล้ว
อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
สี่ห้าหมื่นได้ครับ
ห้าหมื่นได้
ใช่ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ทีมงานครับผมที่สนับสนุนที่สุราษฎร์ไปซ้อมอยู่ที่นู้นเนี่ย
ครับ แล้วขอบคุณคนที่อาชีพด้วย รู้ไหมใคร
มีพี่ไม่แน่ยังไม่แน่ใจอีกทีนะครับ
อ่า ยังไม่แน่ใจ โอเคครับผม
นะครับผมครับ